ดีเจบอลบอล รีมิกซ์
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบกับข้าพเจ้าเช่นเคยเนาะเทพสุดต่อพระเจ้าโลกมื้อนี้ข้าพเจ้าสิมา เนี่ย ตัดจานไถเนาะตัดแล้วสิเอาไปใส่ กับปั๊ม ปั๊มดูดน้ำพญานาคเนาะถือว่ามันเป็นแบบที่ขาดเดี๋ยวเราสิตัดเหล็กนี้ไปใส่เนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตัดกันเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตัดกันเลยเนาะอันนี้ขึ้นจานไถกัน เดี๋ยวเราจะแต้มแบกมันเนาะ แต้มตัวที่เราสิตัด นี่เนาะเดี๋ยวเราสิตัด นี่เพื่อเอาเหล็ก เขตนี้มันหนาๆเพราะว่าพวกนี้มันบางหมดแล้ว เราบ่ได้ใช้ เดี๋ยวผู้ชมตัดไปเบิ่งตอนนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาตัดแบบให้มันเป็น สี่เหลี่ยมเนาะเพื่อในการใส่ที่ดีเนาะ นี่เนาะ เราจะตัดเหล็กให้เป็นสี่เหลี่ยม นี่เดี๋ยวมาตัดกันเลย นี่เราก็จะตัดมาในครึ่งหนึ่ง เอ๊ะไม่ค่อยได้อาบครับ ต่อไฟก็สูบสะไปแล้ว เฮียมึง นี่มีการผิดพลาดหน่อยหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวเอาซีมาเจียวจักหน่อย
กันเบิ่งอยู่กันเบิ่งอยู่เอ๊ะขากันนี่นี่เนาะไปทางนี้ เฮ้ยเฮ้ยมันพันแล้วโฟกัสเฮ้ย
โอเคโอเค
รายการอะไรนี่
ในการลีห้ามเลย เขาจอดเรียบร้อยเนาะปั๊มเนาะนี่นะจะได้มาประมาณนี้ แล้วจอดนี่ในการจอดของเราเนาะแล้วจะมาเนี่ยเดี๋ยวจะมาจอดใส่ทางในนี่เนาะมานี่เนาะนี่เนาะเล็กนี่เนาะนี่เดี๋ยวจะเอาใส่ทางในนี่มันเป็นแกนใส่ครับนี่ใบพัดนี่เดี๋ยวมาเฮ็ดกันเลยเนาะเรียบร้อยเนาะมันจะเออได้มาประมาณนี้ นี่ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยเนาะ